รีวิวการใช้งานนะครับโช๊คประตูท้ายไฟฟ้านะครับ Stargazer นะครับ Hyundai นั่นเองล่าสุดนะครับผมตัวนี้เป็นยานอวกาศเล็กนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ใช้งานได้ครบวงจรนะครับ สวิตช์หน้าสวิตช์ท้ายกุญแจรีโมทนะครับ และตัวนี้นะครับเราฟรี kick senser ให้ด้วยนะครับ การใช้งานครบครันเลยเดี๋ยวมาดูการใช้งานของสวิตช์ด้านท้ายนะครับ ก่อนดูดเบากริบเลยนะครับ สวิตช์หน้าเรารีวิวกันบ่อยแล้วนะครับ ก็มาดูรีโมทนะครับ การใช้งานนะครับ เหมือนเดิมครับ triple click นะครับ คลิกสามครั้งนะครับ กันเด็กกดเล่นนะครับ ก่อนจะเปิดการใช้งานนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ นี่เลย kick senser นะครับผมแถมให้ฟรีนะครับ by TJ-Club แต่งรถนะครับ อ่าใช้งานได้ง่ายเลยนะครับ แบบนี้ เดือนหน้านะครับ ตัวของสเกิร์ตมาแล้วนะครับ Stargazer Hyundai นะครับผมเราผลิตรุ่นนี้ออกมานะครับ เพิ่มรุ่นของ CRONOSS นะฮะให้ลูกค้าได้ติดตั้งกันแล้วนะครับ ในเดือนหน้านะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า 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 นะครับ ร้านทีเจยินดีรับใช้นะครับ ขอบพระคุณครับ